สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่สนใจเลี้ยงผึ้งครับ เอาละครับ มาเบิ่งผึ้งตามเคยพี่น้องเอ้ย เบิ่งผึ้งกล่องนี่มดขึ้น เห็นบ่พุ่นน่ะ มันก็ทรงที่หลายอยู่ แต่สิเปิดเบิ่งข้างในมันจะเป็นจั่งใดครับ คันถ้ามดขึ้นน่ะมันอยู่บ่ได้เด้อพี่น้อง ผึ้งบ่ว่าอยู่ในโกนหรือว่าอยู่ในกล่องแบบใดมันก็ ครับ บัดนี้ก็สิปัดมดกวาดมดออกให้นะพี่น้อง มดออกซะก่อนค่อย โอ้ เหลื่อมตาพี่น้อง เพราะว่ามันสู้กับตะเว็น ครับ เห็นบ่พุ่นน่ะ หลายไปเบิดเลย บ่เห็นหุง จักว่าเห็นหรือบ่เห็น